ไปดูหนุ่มน้อยคนนี้แหมเท่จังเลยนะคะ
เออ
ขี่เก๋งอย่าลืมเกวียนบ้านนอกนะคะ
โอ้โฮ
คุณสุวิทย์
ครับ นี่นะ นึกถึงนะครับ ผมก็เคยขี่เกวียน แล้วก็เลี้ยงควาย เลี้ยงวัวด้วย
อ่า
อืม
ขี่เกวียนค่ะ แล้วประกอบไปด้วยควายตัวผู้สองตัวมันจะเท่แบบนี้แหละค่ะ
อา ครับ
ไปดูน้องแต้มขี่ควายไปโรงเรียนค่ะ
เออ
น้องแต้มนี่เขาเท่มากเลยนะคะ
อ๋อครับโอ๊ย
เป็นเด็กนักเรียนมสี่ นะไหม ขี่กุ๊กกิ๊ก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 
เท่ครับ
ขี่ควายเทียมเกวียนไปที่โรงเรียนแทนที่จะขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าน้องบอกว่าถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เสียค่าน้ำมันอีกอันตรายด้วย
อืมครับ เออ
และยังได้รับเพื่อนไปอีก
บัดเพื่อนไปด้วย โอ้โฮ
ใช่
ครับ
ไม่ใช่ carpool นะคะ นี่คือควายพูค่ะไปกันเต็มๆเป็นกลุ่มก้อนนะคะ
อืม
ระหว่างทางรับเพื่อนไปอีก สามสี่ คนอย่างนี้ทุกวันแหมทุกคนก็ภูมิใจแล้วเพื่อนที่มาด้วย
อา อืม ครับ
ก็จะได้เท่ไปด้วยค่ะเป็นอย่างนี้คนก็ฮือฮาในโลกโซเชียล
เออ เออ
แม่ในโลกโซเชียลเขาบอกแหมเท่จังเลยโรงเรียนอะไรเนี่ยโรงเรียนสูงเนินพิทยาคมที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เออ โอ๊ยครับ
ควายสองตัวเนี่ยบางทีมันก็หยุดนะไปโรงเรียนสายเพราะมันเล็มหญ้านะคุณสุวิทย์
เออ <chuckles> ครับ เห็นหญ้าอ่อนมันก็ต้องหยุดครับ
เออ ใช่ค่ะแต่น้องพิสิทธิ์เพียรจันทร์หรือว่าน้องแต้มบอกว่าผมภูมิใจมากจริงนะ
เออ เออ
ระหว่างบ้านกับโรงเรียนมันกิโลเดียว แต่คนก็มองกันตลอดแล้วก็มันเท่ ขี่มาอย่างนี้เพื่อนๆบอกเฮ้ยแต้มไปด้วยดิ
เออครับ เออ
นะสาวจะได้ดูด้วยอะไรด้วยนี่แล้วแหมยังใส่หน้ากากเลยนะทำตามกฎระเบียบทุกอย่างนะคะ
อา <chuckles> เออครับ
ปัจจุบันถามว่าแต้มทำอะไรบ้างเนี่ยมีควายสองตัวกับเกวียนอีกอีกอีกเล่มหนึ่งนี่น้องก็บอกว่ารับจ้างนะ
อืม เออ ครับ
รับจ้างงานบุญงานบวชขนของขนปุ๋ยขนหญ้าได้หมดเนี่ย
โอ้ นี่แหละ
เอาควายไปเทียมเกวียนค่ะ เดือนหนึ่ง
อืม
ว่าไม่ได้ไม่ได้เลยมีเดือนละหมื่นอ่ะ
น่าเห็นไหมโอ้โฮ
อ๋ อ
ครับ
ภูมิใจนะคะแล้วเดี๋ยวดูน้องแต้มคนไหนนี่แต้มคนนี้ค่ะ
อา
ก่อนเข้าเรียนอย่าลืมผูกควายนะคะ
ผูกไว้ อา
อ่าไม่มีใครมาขโมยค่ะ
ครับ
แต่มันเดินได้ยานพาหนะของเราเดี๋ยวมันจะหายไปอ่ะผูกก่อนนะคะแล้วก็แต่งตัวอย่างนี้เดินเข้าโรงเรียนไปตามระเบียบค่ะ
เออ อืมครับ โอ้โฮ
ถามน้องน้องบอกว่าผมก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันเท่ๆหน่อย
เออ
เพราะว่าจะมีคนมองมีคนชมใน
เห็นไหม
Facebook ก็มีสาวๆมาทักเหมือนกัน
อืมครับ
และผมเขาก็เท่ๆออกแนวว่า
เออ
ถึงจะโบราณไหมโหเพื่อนก็ได้หน้าไปด้วยเลยนะ
นะ ขี่ควายด้วยเอ
เป็นเพื่อนแต้มนี่
อ
ก็จะได้ซีนไปด้วยค่ะส่วนคุณลุงคุณตาคุณยายก็ภูมิใจกันบอกว่า
เออ อา
คุณตาปานบอกว่าผมนี่คือตาของแต้มนั่นเอง และคือคนสอนแต้มให้ขี่ควายเทียมเกวียนแบบนี้
อืมครับ เออ
และสอนทุกอย่างแม้วันนี้แต้มจะเป็นเด็กอยู่นะ แต่เขาก็หาเงินได้แล้ว
อื มครับ
ครอบครัวเนี่ยภูมิใจที่ได้อนุรักษ์ควายไทย
เออ
ให้แต้มได้มีรายได้และอยากให้ทุกคนนะคะ
เออครับ
เห็นความสำคัญของควายค่ะ
อื ม
วัยรุ่นนี่นะ ถ้าเกิดมีมอเตอร์ไซค์ก็อย่างว่าเปลืองน้ำมันด้วยบางทีขี่ซิ่งเรารายงานข่าวทุกวันอะ
เออ อืมใช่ครับ
ว่ามีอุบัติเหตุนะคะ เพราะใบขับขี่ไม่มีแต่ใบขับขี่ควายก็ไม่ต้องละค่ะและยังหาเลี้ยงตัวเองได้แบบนี้เออดีเหมือนกันนะคุณสุวิทย์
เออ เออครับ อืมเท่ครับ ดีมากสิครับ ไม่ดีได้ยังไง แม้กระทั่งอักษรนะครับของไทยนี่ก็ยังอยู่ติดกันเลย
อืม
อา นะครับ คอควายเข้านา คอคนขึงขัง อย่างเงี้ย
เอ
ใช่ไหมอืม
อ
คุยโขมงบ่ายสามโมง